สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ กับวันนี้วันที่ 19 นะครับ มีนาคม พุทธศักราช 2568 ครับพี่น้อง กับช่วงเที่ยงๆ มาพบพ้อกับพี่น้อง FC นะครับ ในคลิปนี้ของมื้อนี้นะครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็สิออกมาเว้ามาจาทักทายพี่น้อง FC นะครับ คือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอเป็นพูดคุยพบปะกับพี่น้องในเกี่ยวกับศิลปินหรือคนในองค์กรของเฮา มื้อนี้สิขอเว้าถึงเกี่ยวกับพ่อกานต์ชัยนะครับผม เพราะว่านี่ผมก็ใส่เสื้อเพิ่นนะครับ กานต์ชัย วิไลศิลป์นะครับ เว้าถึงพ่อกานต์ชัยนะครับ เพิ่นคือเป็นหยังเพิ่นคือได้กลับบ้านนะครับ แล้วก็กับสิต่อในคลิปนะครับ ก็จะเป็นในของพระเอก เว้าถึงเพลงใหม่นะครับ ร่วมเชียร์กันเพลงใหม่ของพระเอกวัฒน์ศิวดลนะครับเนาะ เพลงกองยาวผู้สาวต้มนะครับ เอา อันดับแรกมาเว้าถึงพ่อกานต์ชัย เป็นหยังลาวคือกลับบ้านนะครับ หลายท่านหลายคนก็สิฮู้แล้ว อันนี้ก็สิมาเว้า เพราะว่าคิดฮอดคิดถึงลาวเนาะนะครับ เพราะว่าเวลาผมไปหน้างานหรือไปก็จะไปกับพ่อกานต์ชัยนะครับ ก็สืบเนื่องจากที่พ่อกานต์ลาวได้จัดงานไปรอบแรกรอบหนึ่งนะครับ รอบแรกนะก็คืองานที่เพิ่นเฮ็ดบุญจัดงานเพื่อหาทุนการกุศลให้กับทางโรงเรียนบ้านนาโพธิ์ใต้ คือบ้านเกิดของเพิ่นนะครับ อันนั้นคืองานที่เพิ่นจัดที่ผ่านมานะครับ ที่ได้มอบเงินให้กับทางโรงเรียน 50,000 ทีนี้รอบนี้ลาวเลยได้กลับไปอีกนะครับ เพราะว่าคลิปมื้อเช้าลาวก็ลงคลิปมอบหมายภารกิจงานให้กับนางเอกป๋อมแปมนะครับ เพราะว่าป๋อมแปมเพิ่นก็บ่มีงาน เพิ่นก็ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เข้าไปติดตามรับชมทางคลิปป๋อมแปมนำเด้อครับเด้อ ป๋อมแปมกับน้องเบียร์ อาจารย์บัสนะครับ ที่เพิ่นไปฮอดหน้างานก่อนนะ ในส่วนพ่อกานต์ชัยนะครับ เพิ่นจะกลับไปบ้าน เพิ่นจะจัดงานนะครับ เพิ่นจะเตรียมงานจัดงาน เพราะว่าหยังติ เพิ่นโทรมาหาอยู่ หาผมเมื่อวานนี่แหละครับ เพิ่นชวนนะ ไปบ้านพ่อบ่นะครับ ก็เบิ่งก่อนครับ เพราะว่ามันตรงวันศุกร์ ก็อาจจะไป ถ้าไปก็ต้องได้ลา แล้วก็อาจจะไปยาวเลยนะครับ 21 22 23 เพราะว่า 23 ก็จะเป็นงานสาวน้อยที่บุรีรัมย์ คูเมืองบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวก็นั่นแหละครับ เพิ่นกลับไปเตรียมงานนะครับ เนื่องจากว่าเป็นหยังพ่อกานต์ลาวคือได้กลับ ลาวจัดงานอยู่บ้านเพิ่น เพิ่นจัดงาน งานบุญครับ งานบวช น่าจะบวชหมู่ บวชร่วม บวชในบ้าน โดยพ่อลาวเป็นเจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพช่วงกลางวันนะจะมีจ้างรถแห่นะครับ กลางวันรถแห่นะครับ รถแห่แห่รอบหมู่บ้าน ตอนแลงลำซิ่งครับ ลำซิ่งสอดแจ้งว่าซั่นครับ อันนี้ตามที่ข้อมูลพ่อเราบอกมาเนาะ นั่นคือเป็นหยังเราคือกลับ แต่ก่อนเราสิกลับ มื้อนี้เรามีคิวนะครับ นัดเอารถไปเคลมเนาะ เอารถตู้เรานะ ที่มันเกิดอุบัติเหตุ นัดเคลมนะครับ เคลมเราก็สิได้ใช้รถคันดำเรานะครับ รถเก๋งคันดำเพิ่น คันที่เคยพาอีหล่าไปเที่ยวทะเลนะครับ นะครับ ก็เลยนำข่าวมาเว้าจากับพี่น้อง FC เดี๋ยวสิบ่เห็นพ่อเราแล้วสิถามหาคือเที่ยวก่อนอีก คือบ่เห็นถ่ายคลิป บ่เห็นถ่ายคลิปอีหล่าแน่นะครับ ก็เลยออกมาเว้าต่อนะครับ มาเว้าพี่น้องฟังในช่วงเที่ยงนี้นะครับ ในคลิปนี้เนาะ มาเว้าจากับพี่น้อง FC นะครับ ก็เฮาจั่งค่อยเบิ่งคลิปลาวนะครับ ผมก็เบิ่งตั้งแต่เช้า ที่ล่าสุดลาวถ่ายคลิปที่ว่ามอบภารกิจงานให้กับลูกสาวเพิ่นทั้งสองนะครับ ให้ป๋อมแปมให้น้องเบียร์นะครับ กับอาจารย์บาส แต่ตอนนี้ลาวยังบ่ได้ลงคลิปอยู่ครับ แต่ก่อนที่ลาวสิเข้าบ้านน่ะ มื้อนี้ลาวสิเอารถเข้าไปเคลมนะครับ วันนี้จะเอารถเข้าไปเคลมที่ศูนย์ เราประสานแล้ว เพราะว่าเราเว้าให้ฟังอยู่นะครับ ว่าเราสิพ่อสิเอารถไปเคลมเด้ แล้วก็เราชวนไปบ้าน ไปบ้านวันที่ 21 มีนา ก็เบิ่งนะครับว่าอาจจะได้ไปหาลาว ไปเล่นไปเที่ยวหากันนะครับ งานบุญนะ พี่น้องก็ แล้วก็ที่นี่นะครับ บอกประชาสัมพันธ์ยาวๆ ไปต่อนะครับเนาะ พ่อกานต์ถือว่าเพิ่นก็ได้ทำบุญที่บ้านเกิด สำนึกรักบ้านเกิดแล้วนะครับ ก็ปีหน้าครับ 69 มีนา ที่เพิ่นโพสต์ไว้แล้วล่ะ ลาวก็เป็นเจ้าภาพอีกนะครับ นี่ที่วัดที่จัดงานบุญที่ 21 นี่แหละครับ ที่ลาวสิไปงานบวชนะครับ ผมก็ได้ไปร่วมทำบุญที่มื้อนั้น พ่อกานต์มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทางมหาเฮงเพิ่นเป็นพ่อกานต์ชัยเป็นสะพานบุญนะครับ เพิ่นผ่านมาให้พ่อสะพาน เป็นพ่อกานต์ชัยเป็นสะพานบุญน่ะ มอบเงินไปทำบุญที่วัดนั้น 20,000 นะครับ 20,000 ก็คือวัดนี่ละ วัดที่สิลาวพ่อกานต์ชัยสิไปเฮ็ดงานที่ 21 จัดงานบุญ แล้วก็ปีหน้า 69 นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็สิไปเล่นนี่แหละ อยู่วัดนี่นะครับ พ่อกานต์ชัยโพสต์แล้ว มีคิวการคิวงานแล้วครับ ปี 69 เดือนมีนาเนาะนะครับ ก็เลยมาเว้าในส่วนของพ่อกานต์ชัย ลาวมีภารกิจ มีธุระ แล้วก็บ้านเพิ่นก็สิยกเสาแล้วครับ ยกเสาแล้วนะครับ รอต่อไปขึ้นบ้านใหม่เพิ่น อันนั้นคือมาเว้าข่าวเว้าข่าวนะครับ ถาม ส่งข่าวส่งข่าวว่าอีพ่อลาวไปไสนะครับ เดี๋ยวเลยมา พอดีมื้อนี้ก็ใส่เสื้อเพิ่นมาเฮ็ดงานนำนั่นแหละครับ นี่ เสื้อสวยๆ จากพ่อกานต์ชัยนะครับ นะ มาเว้าจากับพี่น้อง แล้วก็นะครับ ต่อในคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ทีมงานศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา คือพระเอกวัฒน์ศิวดลนะครับ พระเอกใหญ่ พี่ใหญ่อ้ายใหญ่ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้เพิ่นปล่อยเพลงแล้วเด้ครับ เพลงกลองยาวผู้สาวต้มนะครับ ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด พี่น้องเข้าไปกดติดตาม ไปเชียร์ ไปให้กำลังใจเพิ่นนำแน่เด้อครับเด้อ พระเอกวัฒน์ศิวดลเนาะ กลองยาวผู้สาวต้ม ผมเข้าไปฟังแล้วหลายรอบแล้วครับ ก็ม่วน ถือว่าม่วนอยู่ ผลงานที่เพิ่นออกมาล่าสุด ถือว่าทีมงาน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา FC อีหล่า FC พี่วัฒน์ศิวดลนะครับ ไปกดติดตาม ไปให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับเด้อ เพลงใหม่ของพระเอกวัฒน์ กลองยาวผู้สาวต้มนะครับ เอา แล้วก็พร้อมทั้ง 17 นะครับ เอา ในคลิปนี้ก็ประชาสัมพันธ์การงานร่วมขององค์กรเฮา สาวน้อยเฮา 17 กรกฎาคมนี้นะครับ สาวน้อยนะครับ ทำหนัง ทางภาพยนตร์นะครับ หมอลำทำหนังนะครับ คายอ้อ พร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์ 17 กรกฎาคมนี้ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมอย่าพลาด เดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับ ไปให้กำลังใจกันเยอะๆ เอา ในคลิปนี้นะครับ มาทักทายพ่อแม่ FC ในช่วงเที่ยงนะครับ ในเว้าถึงพ่อกานต์ชัยนะครับ เพิ่นกลับบ้าน แล้วก็เพลงใหม่ของพระเอกวัฒน์ศิวดลนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวๆ อันใดหรือมาทักทายพี่น้อง FC ทางผมเองนะครับ สอหนุ่มทะเบียนก็จะได้มาทักทายพ่อๆ แม่ๆ FC กันนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้รอนะครับที่จะเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศข่าวนำวงนะครับ ถ่ายบรรยากาศ ถ่ายคลิปนะครับ วงที่มาเล่นอยู่ใกล้ๆ นะครับ พอไปได้หรือตรงกับวันหยุดนะครับ ก็สิเก็บบรรยากาศพี่น้องเบิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ขอทำนะครับ คลิปข่าว เว้าข่าว เว้าข่าว เว้าจากับพี่น้อง พอได้ทักได้ทายนะครับ ให้หายคิดถึง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ มีอันใดที่ติเตียน ติติงแนะนำ หรือข้อเสนอแนะ หรืออยากให้เว้าเรื่องใด ก็เม้นมาได้ในคลิปนี้ครับ ยินดีน้อมรับนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง สอหนุ่มทะเบียน JO1 Official เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ